Android Auto Thailand สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูรีวิวการติดตั้งจอ Android พร้อมกล้องรอบคันนะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็น RAM 4 ROM 64 ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นการ์ดจอ Snapdragon นะคะ เป็นจอความคมชัดระดับ QLED เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันนะคะ ตัวนี้นะคะที่ control พวงมาลัยลูกค้าสามารถกดไปที่แอป AVM ได้นะคะ ตัวนี้เราสามารถมองเห็นแบบ 3D ค่ะ รอบคันเลยนะคะ แล้วก็ดูแบบ 2D ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ หน้าซ้าย ขวา ด้านหลังค่ะ เราก็มองเห็นทัศนวิสัยรอบคันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานของแอปถัดไปกันนะคะ ตัวนี้ DVR ก็รองรับการบันทึกภาพรอบคันนะคะ เพียงแค่เราใส่แฟลชไดรฟ์ไปในเกะนะคะ ตัวนี้ค่ะ ใส่แฟลชไดรฟ์นะคะ แล้วก็ช่อง USB เดิมก็สามารถติดตั้งได้นะคะ นี่ค่ะ ใช้งานได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มีแอป Sygic นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Google Map แบบออฟไลน์นะคะ เราไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ เราก็สามารถใช้งานแอปนี้ได้ค่ะ แล้วก็รองรับ Netflix ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ลูกค้ามีบัญชีอยู่แล้วก็สามารถล็อกอินเข้าไปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เราดาวน์โหลดแอปไว้เยอะแยะเลยนะคะ ตัวนี้ iQIYI นะคะ แอป Viu AIS Play ดูทีวีนะคะ FWIP TV ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นแอปดูทีวีออนไลน์ค่ะ ตัวนี้เพียงแค่เรากดทดลองฟรีนะคะ ไม่ต้องล็อกอินก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ทดลองฟรี เลือกช่องที่ โอเค เดี๋ยวไปดู ตัวนี้รองรับ CarPlay ด้วยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวมาฟัง YouTube Van นะคะ เป็น YouTube Premium นะคะ ที่ไม่มีโฆษณาสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็ติดลำโพงเพิ่มเลยนะคะ เป็นลำโพง Focal ค่ะ คู่หน้าหลังเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเสียงของลำโพงกันนะคะค่ะนี่นะคะ เราก็ปรับได้นะคะ นี่ค่ะ Equalizer นี่ค่ะ
เยโซพี่น้อง
ค่ะ ปรับได้หลายแบบเลยนะคะ โอเคค่ะ ตัวนี้ก็รองรับ Google Map แบบออนไลน์ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ การเดินเรือ แล้วก็สามารถแบ่ง2จอได้ค่ะ นี่ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ใช้งาน2จอได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกล้องถอยกันนะคะ โอ้ คมชัดมากเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ก็มองเห็นรอบคันเลยค่ะ แล้วก็มีวิทยุด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นวิทยุแบบออฟไลน์นะคะ รองรับบลูทูธค่ะ ตัวนี้นะคะ เพียงแค่เราแชร์ hotspot ให้จอนะคะ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้รถ Altis ปี 2020 นะคะ สนใจติดตั้งจอ Android พร้อมกล้องรอบคันนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0924465664 ค่ะ หรือแอดไลน์ @carcamkorea ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ